ไปแล้วไปแล้วไปไหน
ไป
ไปไหน ไปไหนหันหน้ามาสิเป็นดาราจะเป็นหันหนีทำไม ไปไหน
ไปไหน
ไปไหนจะแบกจะไปเที่ยวอะไร
ไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้
ไปไหนก็ไม่รู้ไม่เอาเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปส่ง ขึ้นแท็กซี่ตรงเนี้ย
ได้
<laughs> ตายแล้วโอซาก้า นี่ไปไหน อาคารนี้ไป
สนามอีกสถานีหนึ่ง
ที่ใหม่ไม่เคยเห็น
เออไม่เคยเข้ามาตรงนี้ กันอย่าโดดเล่นได้ไหม
อ๋อนี่ทางขึ้นใหม่ อาคารใหม่ อาคารผู้โดยสารใหม่ เพิ่งเปิดใช้วันที่ยี่สิบแปด โหช้างตัวเริ่มเลย นี่มาไหน นี่นั่งรถไฟเหรอ ไปไหน
สอง
After Rinku Town, we will be stopping at Izumisano. Please exit on the right side.
ที่มี ทะเล
And
แผ่นหลังโรงเรียน
เอาไงจะกินก่อนหรือว่าจะเดิน
ตลาดคุโรมง อย่างนี้ก็ได้นะ
โกโจคือ
ถ่ายแนวตั้งสนุกกว่าเยอะเลยว่ะ ถ่ายแนวนอนลำบาก อืม
ขาบิดเลยแล้ว
ไปแล้วนะฮะ
ตรงที่มัน
มาเซราติ ซุปผมโอ้ยซุปปู
ไม่จะถ่ายเนี่ยอัดคลิป
ถ่าย
ไม่รู้ไปเอามาจากไหนคนกินหมาอะไรเนี่ย
คนจีนไงที่เซ็ตโตของเรา
หลบทำไมฮะ หลบทำไม เป็นโตเซตจัง
ไม่เคยกินหมา
เงาเงา
เคยกินสัตว์ไหม
สปูน
สัตว์นะ
แน่ใจ เมื่อกี้ใครกินชูครีม
ป้ากิน
กลับไปอย่ากินเค้กให้เห็นนะ
ป้ากินเยอะเลยก็
ร้านปาจิงโกะ รู้จักไหมปาจิงโกะโอ้โห เนี่ยกาแฟ คิด
กินเปล่าไม่เลยกินขนม
ทำคอนเทนต์ไม่คือ เมื่อกี้ที่ถ่ายตอนที่มันเดินเข้าอุโมงค์ เมื่อกี้
สองร้อยหกสิบเมตร
เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ สนุกไหมท่าน สนุกไหม ฮะ ทำไมอ่ะ ระวังโลกระวัง เดินถ่ายอย่างนี้ก็โอเคนะ แต่มันเป็นแนวตั้ง
มีนมคั่วด้วยหิวเลย
อย่างนี้ก็ได้นะ
โกโจคือ เจอคำว่าโกโจด้วย
ถ่ายแนวตั้งสนุกกว่าเยอะเลยว่ะ ถ่ายแนวนอนลำบาก
หลังสุดท้าย
ถึงแล้วถึงแล้ว
หลังสุดท้ายซ้ายมือ
เขามี แต่แล้วเข้าบ้าน จื้อ จะกินราเมงไหมเหรอเอาแล้วใครบอกจะกินราเมง
ตอนแรกอะแพนว่าจะกินราเมง
หนูไม่กินแล้ว
กินอะไร
กินอะไรก็ได้
กินก่อนแล้วค่อยคิดต่อว่าจะกินอะไร
เนี่ย เมื่อกี้มันมีเบอร์ญี่ปุ่น
มาเซราติ ไปแล้วนะฮะ
ตรงที่มัน สบาย
เป็นโตเซต
นี่เคยกินหมา
เงาเงาเงา
เคยกินสัตว์ไหม
สปูน
สัตว์นะ
โอ้ยซุปปู
ไม่จะถ่ายเนี่ยมันอัดคลิป
มินี่ไปเอามาจากไหนคนกินหมาอะไรเนี่ย
เซตโตะของเรา
หลบทำไมฮะ หลบทำไม แน่ใจ เมื่อกี้ใครกินชูครีม
ป้ากิน
กลับไปอย่ากินเค้กให้เห็นนะ
ป้ากินเยอะเลยก็
โอ้โห เนี่ยกาแฟ คิด
กินเปล่าไม่เลยกินขนม
ตัวนี้ไม่เคยเห็น อ๋อเรามากิน ไอไอ เห็นไหม มุมอะไร
แล้วมุมมหาชน
มุมอะไร มุมอะไร มุมมหาชน
ชูแขนหน่อยชูแขนหน่อย
ชูแขนห้ากุลิโกะ กุลิโกะเขาชูท่าดูท่าเขาหน่อย
ก็เดินตรงเลยป่ะหรืออะไร
นี่ก็ได้ ก็เห็นร้านนะร้านค้า ร้าน เป็นกระเป๋ามีรถไฟฟ้าขับได้ด้วย
อยากได้อ่ะ
ฮะ
อยากได้
คันละเป็นหมื่นเลย มาโยกทำไมฮะ เอ๊ะ ไม่เอาโยกเล่น ป้ายสวย ตอนหนีบให้ โอ้โห เก่งนะเก่งนะ ฮะหนีบอะไร
มันเต้นข้างล่างแล้วมันลงมา
หนีบไปกี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียวได้เลยเหรอโอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย ขายได้ตัวไหน ลูบี้เลยเหรอ <laughs> ขอดูนิ่งๆหน่อยดิ เออ หล่อยัง
อ่ะเสร็จแล้ว
เอายัง เอายัง เรือผ่านพอดี ดึงดึงไฮไลท์ของวันนี้ เนื้อมาแล้ว แล้วตบท้ายด้วยอะไร เบียร์ ใช่ไหม กินได้หนึ่งชั่วโมง
แข่งกับอินเทอร์เน็ตมากเลย
ว้าว อืม
ทำไรอ่ะ ไหนบอกกินต่อฮะ
ฮะเดี๋ยวกินไง
กินเลย กินเลยตรงนี้
<laughs> กินนี่ไง โอ้
กลับบ้าน
ไม่กลับ เอ้ยเพิ่งเริ่ม ถ่าย
แต่มันไม่มีอะไรเลยถนนแคบเชียว
โอ้ย อาสามห้า จี ที อาร์
อันนี้ที่เดินเมื่อเช้าที่งงๆปะ ที่มันซอกแซกเยอะๆงงละ
เส้นนี้เราก็ไม่เคยมานะเนี่ย
อืม
ตอนนี้ปวดฉี่มากฉี่ มันไม่มี มึงเปิดตู้เย็นถ่ายรูปรีวิวเลยเหรอ อ่ะไม่นี่พูดหน่อย
วันนี้ วันนี้สนุกมากที่ได้ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
อืม
ใช่
ยังไงลูก
สนุกเพราะว่าได้เห็นได้กินข้าวอย่างเดียวกับได้ตุ๊กตาแค่นั้น
ได้กินข้าวเหรอ กินข้าวอะไร
กินข้าววันวันๆกินแต่เนื้อ
กินข้าวอะไรชอบชอบอะไรวันนี้ชอบอะไร ชอบข้าวอะไร
ข้าวกินชาชอบกินชาบู เพราะว่า
ชาบู
ราเมงของ
วันนี้ไม่ได้กินชาบูเลยนะ
ไม่ชาบูเมื่อกี้ที่เรา
อ๋อเมื่อกี้คือปิ้งย่าง
อ๋อปิ้งปิ้งย่างชอบปิ้งย่างที่เขาเป็นไอราเมงของร้านปิ้งย่างมันอร่อย
ที่เราขึ้นไปชั้นข้างบนน่ะเหรอ
ใช่
ชั้นสี่เหรอ
อร่อย
อ๋อ
อร่อยมาก แล้วหนูก็ชอบไอติมของเขามันรู้สึกมีความหวานหวาน
ไอติมอะไร
ไอติมวานิลา
ไอติมวานิลา แล้ววันนี้เดินแล้ววันนี้เดินเมื่อยไหม
เดินเมื่อไม่ค่อยเมื่อย
ไม่เมื่อยเลยเหรอ
เหงื่อไม่ได้แตก
เดินเดินลากคนเดียวเลยนะไม่เมื่อยเลยเหรอ
เหงื่อไม่ได้แตก
จริงอี ต่อ แล้ววันนี้ไอติมอะไรอร่อย
ไอติมวานิลา
อันไหน
มันหวานหวานอะ
อันไหนอันที่ปิ้งย่างอะเหรอ
ไม่ใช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 ่ที่อยู่ในร้านปิ้งย่าง
อ๋อ
แล้วหนูก็ชอบ ชอบชอบหมูของเขานะครับหมู
หมู
หมูของเขานะครับเพราะว่ามันอร่อยแล้วมันตอนแรกที่ผมกินมันไม่ค่อยอร่อยแต่พอกินนานๆมันอร่อย
เหรอแล้วกุ้งอ่ะกุ้งเป็นไงกุ้ง
หวานหวานสดชื่นอ่ะ
กุ้งหวานสดชื่นเลยเหรอโอ้ยเวอร์ไหมป่ะเนี่ยฮะ
ใช่
เวอร์ไหมป่ะเนี่ย
วันนี้ได้เล่าเรื่องตลกกับพี่ซันด้วย
แล้วเดิน แล้วเดินแล้ววันนี้เดินทั้งวันเลยไม่เมื่อยไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่เจ็บไม่เมื่อยไม่
โอ้โอ้
ไม่เมื่อยไม่เมื่อย
อืม แล้วพรุ่งนี้อยากไปไหน
คนอื่นเขาว่าช้าๆคนอื่นพี่ซันกับพี่มาแต่เขาเอาแต่วันๆเอาแต่ดู
เออแล้วมินี่อยากไปไหนพรุ่งนี้ ไปดูปลาวาฬไหมพรุ่งนี้
ยังไม่เคยเจอปลาวาฬวันนี้สักวันหนึ่งถ้าตอนที่เราจะไปเดี๋ยวเราจะไปอควาเรียมต่อ
ใช่ไปอควาเรียมอยากไปไหมอควาเรียม
หนูอยากขี่ปลาฉลามเมกาโลดอน
ขี่ปลาฉลามเลยเหรอ
อยาก
เขาจะให้ฉี่หรือเปล่า
หนูอยาก
เขาจะให้ขี่ไหม
หนูอยากกินปลาฉลามทอดอ่ะ
ปลาฉลามทอดตัวใหญ่กว่าเราร้อยเท่า
หนูอยากกินแมวอ่ะ
กินแมวด้วยเหรอแถวนี้แมวเยอะนะ
อยาก ขอกินได้ไหมอ่ะ เอาไปทำเป็นหมูสับแมว
หมูสับแมวเลย <laughs> โอ้ยเริ่มโหด
แมวมันชอบมา
เอาตกลงจะกินแมวหรือจะกินหมู
แมวแมว แมวมันชอบมามาขุดกรงกระต่ายหนูแล้วมันก็ชอบมาเฝ้ากระต่ายหนูแล้ว
อ๋อมันจะมากิน
กรงพังหมดเลยแต่ว่าดีนะกรงกระต่ายหนูเป็นกรงของไอเซ่
อ๋อ
ไอเซ่มันอยู่ข้างนอกไอเซ่มันอยู่นอกบ้านมันไม่อยากเข้ากรง
เหรอ
ป้ากลัวมันจะขี้ใส่ในกรงมันขยันขี้มากพื้นคือเต็มไปด้วยแถบขี้
อ๋อ
ขี้
เดี๋ยวเอาใหม่รู้แล้วทำยังไงให้ เมเน่สัมภาษณ์เก่งๆได้ยินไหมเนี่ยฮะ มีสัมภาษณ์เมเน่นะเมื่อกี้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
เมเน่เมเน่พูดเก่งมากเลย
คลิปนี้ยาว
เมเน่พูดสัมภาษณ์ยาวเลยอะ
ยังไม่ได้วาด background เป็นไนท์เลย
ฮะ
หน้ายังไม่เสร็จ
เดี๋ยวดูดู
เมเน่ให้สัมภาษณ์ยาวเลยเมื่อกี้
มาแต่มาเกทับหน่อยว่า
ทำคลิปเมเน่นี่แบบอ
ปรมาจารย์ตัดคลิปกับ
ืม
เด็กตัดคลิป
อ่ะ
แมว
ถือ
ไม่
วันนี้เป็นไง
ไม่
ไอ้อะไร ถีบกระเด็นเลย ไม่มีใครมาสัมภาษณ์เลย
ห้าสิบนี่คือห้าสิบห้าสิบจอบ
ฮะ
ไม่
เราสัมภาษณ์หน่อยเร็ว
ตัว
เดี๋ยวเหอะ
เลย
เออแต่ละโพสแต่ละโพสรายวัน ไอ้ใหม่นี่มันดีนะเนี่ย
ต้องมีคนพูดอะ
มันครบมากเลยเนี่ย
แบบไป
เมื่อกี้เมเน่อะครบมากเลยเมเน่อะพูดครบมากเลย
ไอ้เจ้พูดอะ แบบ present
นะ
ร้านอาหารร้านนี้อย่างนี้มันเป็นเหมือนไกด์นะ
เมเน่มาครบ
มาละ
เอาอะไรอ่ะ จะถ่ายซะหน่อย
ไม่ให้ถ่าย
เดี๋ยวเถอะ ดูดิ
ไม่
ไหนมารีวิวหน่อยดิ รีวิวเค้ก
ไปกินบนห้องก็ได้
ไม่ได้ไปแชร์ให้ใครดูซะหน่อย
จะถ่ายอะไรนักหนาฮะ อืม
ทำไมอ่ะไม่มีอะไร เปิดไว้ดูตัวเอง test test จะดูช่อง Channel onesunday ป่ะ ฮะ Channel นี้ยังมีอยู่ไหม ฮะ Channel onesunday ยังมีอยู่ป่ะ
ไม่ต้องทำหรอก
ทำไมอ่ะ สนุกดีออก อันนี้ดีไหมอ่ะ อร่อยกว่าที่เมืองไทยป่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ ก็กินไม่เหรอ ที่เมืองไทยก็กิน
ทำไม่ได้แล้ว
รสชาติเป็นไงครับ
แต่ว่ามันหน้าตาเหมือนไอ้ตัวเล็ก
จานแปรงสีฟันอยู่นี่นะลูก
ว่าตัวพ่อมัน
อร่อยมากเลยปิดคลิปดีกว่า
เฮ้ย
พ่อเขาบอกว่ารอบนี้มัน
ขอดูก่อนป้าจะ test
ดูอะไร ก็เค้กกับตัวเองไปสิจะเค้กกับมันทำไม
เมื่อกี้ป้าก็ test โอเค
เค้กแล้วจะเค้กอีกรอบทำไมล่ะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแข่งบน
เค้กอีกรอบทำไมล่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่อันนี้ อ๋อชูครีมเหรอ แล้วไอ้ไอ้เค้กนั้นไปไหนอะ
เค้กแล้วจะเค้กอีกรอบทำไมล่ะ
ช่องนู้นเปล่า
ก็เค้กไปแล้วไงจะเค้กอีกรอบทำไม
ฉันเอาฉันเอาไอ้นี่มาหน่อยดิ เอาเหรอ อ่าไม่ต้องไม่ต้อง
อะไร
เค้กไอ้
โอ้ย
ขอกินคำดิ
ก็เค้กกับตัวเองมาสิ
ขอกินคำอร่อยไหมถ้าทางอร่อย
ไหนเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวดีอ๋อ
อืม อืม
เอาไปไหนอ่ะ
กินหมด
แต่ว่าโดนมัน
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
พ่ออาบน้ำเออยู่ข้างล่างแล้ว
อร่อยไหม
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีชุดว่ายน้
เสร็จแล้ว
ของอะไรของเซเว่นป่ะ อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนเซเว่นว่าหรือว่าไอ้
เหมือนเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ไอ้ วสัน
เองเจอมาเยอะแล้วนะ
ซื้อมาจากไหนเซเว่นหรือว่าเซเว่นหรือว่าวสันอันเนี้ย
ธรรมดา
เซเว่นมั้ง ชูครีมเนี่ยนะระวัง
ก็แกเข้ารอสันบอกว่าเมืองไทยไม่มี
ไม่แต่ว่าตอนหลังแล้วก็เข้าเซเว่นไม่เหรอ
แกเข้าไปคนเดียวไปหาห้องน้ำพวกเราไม่ได้เข้าเลย แต่พวกเปลือกขนมทิ้งนี่นะลูก
อืม อืม
อร่อยไหม
เขาตัดเดี๋ยวเขานี่เรา
เดี๋ยวเขาปรับ
เดี๋ยวชุดไม่เปลี่ยนทุกคน
โอเค
อืม
บอกว่า อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมพรุ่งนี้ไปไหน พรุ่งนี้อยากไปไหน
กลับบ้าน
ตามล่าตามล่าโมเดลเหรอ ตามล่าโมเดลไหม
นอน
นอน ทั้งวันเลยเหรอ โอเค
ง่วง
เดี๋ยวป้าจะไปเที่ยวกับคนอื่นๆแล้วแทนนอนอยู่บ้านเฝ้าบ้านนะ
ซื้อโมเดลมาให้ด้วย
เฮ้ยหมี
ไปละ
ใครอยากได้ ฮะ
นั่นคืออะไร
ออฟซูเปอร์บาซ่า เดินมาถึงแล้วไง
ถ่ายทำไม
เดินมาถึงแล้วไง
ไม่ถ่าย
เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว ระวังรถนะ
มีวงอะไรกันมันคืออะไรอ่ะ
สวยจัง ซันบัง
สวยดีออก สิบเอ็ดโมงสิบสามเนี่ยคันนี้เหรอมั้งเนี่ย
มาแล้ว มาแล้วเหรอ
เออ
มาแล้ว
เนี่ยน่าจะคันเนี้ย
ยังไม่ได้ทันนั่งเลย
คันนี้เท่นะ
ไหนมาเร็ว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 เดี๋ยวรถไฟออกเร็ว
เร็วเร็วเร็ว เข้าเฟรมมาตอนนี้อัดวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโอมาเลย <laughs> เรียกหมดแล้วเอารถไปแล้ว มันต้องถ่ายตอนรถไปด้วยเนี่ย
ก็เอาแต่
อย่างเงี้ยถึงจะเท่
เอาแต่ช้า
ฮะ
เอาแต่ช้า
รถไปแล้วรถไปแล้ว มี อาทันมาถ่ายรถไฟขบวนมันจะเอาหมด
ก็เอาแต่ช้า
<laughs> อด
ตัวเอง
ใครนะ
เอาแต่ช้าดูดิเราไปไม่ทันเลย
ถ่ายวิดีโอเฮ้ยไม่ทันหรอก อะไร รถมาแล้ว นี่ เราถ่ายวิดีโอได้นะวิดีโอหน้ารถวิดีโอเจ๋ง ฮะ
โอเคบอกเกมไปเนี่ยลงไปแล้วแหละ
มา
ถ่ายทำไมนักเนี่ย
เอาไว้รวมๆทำคลิปนี่ ทำไมเยอะอย่างทำไมถ่ายไม่ได้เหรอ ฮะ ถ่ายแล้วเป็นไง กลับไปกินนะ ตึกนี้คือตึกเกมทั้งตึกเลย
ป่ะ
ฮะ มันเป็นเกมทั้งตึกเลยเนี่ย
มาแล้วเดี๋ยวแล้ว
และแล้วก็เข้าไปในตู้กระจปอง กระจปองเต็มไปหมดเลยตึกนี้ อืม ร้านปิดแล้ว ร้านปิดแล้ว
มันจะหลุดแล้วน่ะ
เขาปิดร้านแล้ว
โอ้
<laughs> ร้านนี้กล่องของเล่นเยอะนะ
กลับบ้าน
ที่ดองกีนี่ต้องซื้อให้เนื่องในโอกาสเลย
พรุ่งนี้เราไปถึงร้าน
ฮะ
ร้านเกมอันนั้น
ฮะ
ที่ดองกีนี่อยู่ดีต้องซื้อให้เนื่องในโอกาสเลย
แล้วหนูจะ ลูฟี่เจห้า
บอก
เนื่องใน
ตัวนั้น
เองจะซื้อให้บอกเองจะซื้อให้
โอกาสเลย ไม่เคยพูดเลย
เคยพูด
แค่บอกว่าร้าน
พูดเอง
ญี่ปุ่นดีกว่า
พูดเอง บอกเลยเดี๋ยวมาญี่ปุ่นแล้วซื้อให้
ก็นี่ไงซื้อให้เรานี่ไงของขวัญวันเกิด
เออก็ใช่มันเรียกว่าหนี้ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดมันเรียกว่าหนี้
ของขวัญวันเกิด นี่เนอร์เลย มั่วจริงๆมีหรอก
มันเรียกว่าหนี้
หนึ่งกล่องนี่ไง